วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทชัชวาล ศรีบุญเรือง สารวัตรปราบปราม สภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ร่วมกันจับกุมนายเอ อายุ สิบห้า ปี นามสมมุติ และนายบี อายุ สิบห้า ปี นามสมมุติ พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ สีน้ำเงิน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน รถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิก สีดำ หมายเลขทะเบียน คอควาย ขอไข่ มอม้า หนึ่งเก้าเก้า อุดรธานี นาฬิกาข้อมือจำนวน สี่ เรือน โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง กล้องดิจิตอล หนึ่ง ตัว แท็บเล็ต หนึ่ง เครื่อง พาวเวอร์แบงค์ หนึ่ง อัน และเงินสด หนึ่งพัน บาท ในข้อหาร่วมกันงัดบ้านและลักทรัพย์ในเคหสถาน สืบเนื่องจากเมื่อวานเย็นนี้ นายสมัครศรีชานิน อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกนันทพลเชื้อพรหมมา ร้อยเวรสภ.เมืองอุดรธานีว่ามีคนร้ายเข้ามางัดประตูหลังบ้านก่อนที่จะเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ สีน้ำเงินที่จอดอยู่ในบ้าน แท็บเล็ต หนึ่ง เครื่องที่วางอยู่บนโต๊ะภายในบ้าน และเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาทในลิ้นชักห้องนอนของลูกชายไป นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียหายคือนายสอนเดชเพชรสุนทร อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นราษฎรชาวจังหวัดอุดรธานี เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นกัน โดยเมื่อวานก่อนในขณะที่ตนไปทำความสะอาดแท้งน้ำประปาหมู่บ้านได้จอดรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิก สีดำ หมายเลขทะเบียน คอควาย ขอไข่ มอม้า หนึ่งเก้าเก้า อุดรธานี โดยได้เสียบลูกกุญแจเอาไว้ จอดไว้ข้างแท้งน้ำประปาหมู่บ้าน เพียงแค่ สามสิบ นาทีกลับลงมาปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของตนได้หายไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านในหมู่บ้านบ้านตาด ตำบลบ้านตาดว่า มีวัยรุ่นสองคนขับรถจักรยานยนต์ตระเวนเหมือนจะก่อเหตุงัดบ้าน จึงได้นำกำลังไปทำการจับกุมได้ผู้ต้องหาทั้งสองคนในขณะขับรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันที่ขโมยมา อยู่กลางถนนหมู่บ้าน และยังพบของกลางที่ขโมยมาอยู่ในช่องเก็บของใต้เบาะรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ สีน้ำเงิน จึงควบคุมตัวมายังสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทชัชวาล ศรีบุญวงศ์ได้เปิดเผยว่า ผู้ต้องหาสองคนจะตระเวนก่อเหตุงัดบ้าน จะอาศัยจังหวะเจ้าของบ้านไม่อยู่หรือออกไปทำงาน ซึ่งก็เคยถูกจับกุมในคดีงัดบ้านและลักทรัพย์ เคยเข้าไปอยู่ในสถานพินิจกลับออกมาตระเวนก่อเหตุงัดบ้านและลักทรัพย์อีก เพื่อต้องการหาเงินไปเล่นเกม ซึ่งก่อเหตุงัดบ้านมากว่า สิบ หลัง จนมาถูกจับกุมเอาไว้ได้ในที่สุด แล้วนำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป